เข้าป่าเข้าดงกันพี่น้องมานี่ มาหาหน่อไม้ไปต้มค่ะ ต้มกินกับแจ่วค่ะ กับป่นค่ะ เบิ่งนะคะ มาเบิ่งว่ามาลุ้นกันว่ามันสิมีบ่ค่ะ เอาได้บ่บุ มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ โอ้โห เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ หน่อที่หนึ่ง แล้วสิหาอ่อนๆนี่ค่ะ สองพอได้กินเนาะค่ะพี่น้อง สาม สักสามสี่หน่อก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอได้กินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บางคนมาลักเอากันหลายพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสิมาสับไปแกงอีกค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันนะคะ มาหาหน่อไม้ไป ต้มค่ะพี่น้องต้มกับป่นค่ะ สวัสดีค่ะ